CommScope Ruckus R650 ผลิตภัณฑ์ระบบไร้สายชั้นนำของโลก แถมยังได้รับการยอมรับเป็นอันดับหนึ่งของกลุ่ม Hospitality ด้วยนะคะ วันนี้นะคะ COMEBUY Unbox นะคะ จะพาทุกคนนะคะมา Unbox เจ้า Ruckus R650 ว่าภายในกล่องเนี่ย Product หน้าตาเป็นยังไง มีอะไรบ้าง แล้วก็คุณสมบัติพื้นฐานเป็นยังไงบ้าง มาชมกันเลยค่ะ เปิดมาชั้นแรกนะคะ ก็จะมีเอกสารคู่มือการใช้งานค่ะ ชั้นที่ 2 ก็จะเจอกับเจ้า Product ของเราเลยนะคะ ก็คือ Ruckus R650 นั่นเอง ข้างล่างสุดนะคะ ก็จะเป็นเพจที่เอาไว้สำหรับติดตั้งค่ะ Ruckus R650 นะคะ ส่งสัญญาณไร้สายตามมาตรฐาน IEEE 802.11ax หรือ Wi-Fi 6 แบบ 2x2:2 Spatial Stream ที่ย่านความถี่ 2.4 GHz และแบบ 4x4 Spatial Stream ที่ย่านความถี่ 5 GHz ความเร็วสูงสุด 2 Gigabit per second รองรับเทคโนโลยี BLE Zigbee มีพอร์ตเชื่อมต่อ 1 Gigabit จำนวน 1 พอร์ต และมีพอร์ตเชื่อมต่อ 2.5 Gigabit จำนวน 1 พอร์ต มีฟีเจอร์ BeamFlex ที่เหนือชั้นกว่าคู่แข่ง เป็นการช่วยจัดการสัญญาณ Wi-Fi ได้ดีกว่าเดิม โดยมีการปรับเปลี่ยนตัว antenna ที่เป็น Adaptive อยู่ภายในตัวเครื่อง และสามารถสร้างสัญญาณได้แรงกว่าเดิม โดยจะปรับตามการใช้งานของ User โดยตรง รองรับการทำงาน Virtual Controller หรือทำงานร่วมกับ Wireless LAN Controller ได้ เจ้า Ruckus R650 นี้นะคะ เหมาะสำหรับบริเวณที่มีผู้ใช้งานหนาแน่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัย โรงเรียน หรือว่าองค์กรต่างๆนะคะ รวมไปจนถึงศูนย์การค้าเลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ COMEBUY ของเรามีโปรโมชั่นอยู่ด้วยนะคะ จากราคาเต็ม 42,220 บาท วันนี้เหลือเพียงแค่ 16,800 บาทเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจนะคะ อยากจะสอบถามหรือว่าสั่งซื้อนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมได้ที่ www.comebuy.co.th นะคะ หรือว่าเข้าไปดูได้ที่โซเชียลมีเดียของ COMEBUY ทุกช่องทางเลยค่ะ บ๊ายบาย